การถวายเทียนพรรษาเป็นโบราณประเพณีที่มีสืบเนื่องมาช้านาน เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูเข้าพรรษา พระสงฆ์ต้องอยู่ในอาวาสเป็นเวลาสามเดือน ในระหว่างนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะร่วมใจกันหล่อเทียนพรรษา และนำมาถวายยังวัดต่างๆ เพื่อให้พระภิกษุได้ใช้จุดบูชาองค์พระประธาน และเป็นแสงสว่างยามค่ำคืนในการศึกษาพระธรรมวินัย เพื่อเป็นการธำรงรักษาและสืบสานพุทธประเพณี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย จึงได้จัดให้มีพิธีถวายสังฆทานและเทียนพรรษาขึ้น ณ ประเทศ เอ อี ซี ทั้งสี่ คือ ประเทศเมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนาม อันจะเป็นการเชื่อมสายบุญสายสัมพันธ์ หล่อหลอมดวงใจของชาวพุทธในประเทศเพื่อนบ้านและประเทศไทยให้เป็นหนึ่งเดียว ณ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา กุศลพิธีได้เริ่มต้นขึ้นในวันเสาร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัดยิงเงศาสนเยตะ เมืองทวาย โดยในวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่ออินทญานะ เจ้าอาวาสวัดยิงเงศาสนเยตะ ได้เมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในการพิธีถวายเทียนพรรษามหาสังฆทาน ยี่สิบ วัด เมื่อเข้าสู่ช่วงพิธีกรรม กัลยาณมิตร ดอกเตอร์สุกัญญา รักษาคำ ประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ต่อมาศรัทธาสาธุชนในงานได้ร่วมกันกลั่นใจให้ใสสะอาด โดยการนั่งสมาธิเพื่อรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และเมื่อถึงช่วงเวลาอันเป็นมงคล พุทธบริษัททุกท่านต่างพร้อมใจกันกล่าวคำถวายเทียนพรรษา โดยมีกัลยาณมิตรดาวรุ่ง กฤตมโนรส นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เป็นภาษาบาลีและภาษาไทย กัลยาณมิตรผู้อำนวยการสมมาตรมาดี นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร เป็นภาษาบาลีและภาษาไทย ต่อมาในวันจันทร์ที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้เดินทางมาจัดงานถวายเทียนพรรษา ณ วัดชเวปิตา เมืองย่างกุ้ง มหาสังฆทานในวันนี้ได้เรียนเชิญคณะสงฆ์มาร่วมงานมากถึง สามสิบสอง วัด โดยมีพระภัททันตะอูนาคิตะ เจ้าคณะมณฑลย่างกุ้ง และกรรมการมหาเถรสมาคมแห่งเมียนมา ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานสงฆ์ เมื่อสาธุชนมาพร้อมเพรียงกัน ประธานฝ่ายฆราวาส กัลยาณมิตรอรวรรณ บุญทา ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นกัลยาณมิตรดอกเตอร์สุกัญญารักษาคำ นำกล่าวถวายเทียนพรรษาเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรผู้อำนวยการสมมาตรมาดี นำกล่าวถวายเทียนพรรษาเป็นภาษาไทย ต่อมากัลยาณมิตรรสวรรณพัฒนพิทูล นำกล่าวถวายไทยธรรมเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรมนกนิษฐ์ขัตติยากรจรูน นำกล่าวถวายไทยธรรมเป็นภาษาไทย ยามเช้าของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัดป่านาคูนน้อย นครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บรรยากาศในวันนี้อบอวลไปด้วยความปีติเปี่ยมล้นใจ เมื่อพุทธศาสนิกชนทั้งชาวลาวและชาวไทย ต่างพร้อมใจกันมาร่วมงานบุญใหญ่อันเป็นสิริมงคล ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่จะมาถึงนี้ โดยผู้แทนภาคีส่งเสริมพระพุทธศาสนาระหว่างประเทศ อันประกอบด้วย องค์กรชาวพุทธแห่งสหพันธรัฐออสเตรเลีย และองค์การพุทธโลก พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ ร่วมจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่พระอาจารย์ใหญ่ ดอกเตอร์มหาชาลี กันตะสีโล รองประธานศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งประเทศลาว ซึ่งได้มรณภาพไปเมื่อไม่นานมานี้ พร้อมกันนั้นได้ถวายเทียนพรรษาและมหาสังฆทาน แด่พระมหาเถรานุเถระ จากคณะผู้บริหารศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งประเทศลาวกว่า สามสิบ วัด พิธีกรรมในวันนี้เริ่มขึ้นอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสง่างาม เมื่อพระอาจารย์ใหญ่ ดอกเตอร์มหางร ดำรงบุญ ผู้เป็นประธานสงฆ์ได้เดินทางมาถึง จากนั้นยาแม่สอนทร สุยวงศ์ ผู้แทนประธานฝ่ายฆราวาส ได้นำสาธุชนจุดประทีปเพื่อเป็นพุทธบูชา พระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้แทนภาคีส่งเสริมพระพุทธศาสนาระหว่างประเทศ ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ทำให้ทั้งคณะศิษยานุศิษย์และสาธุชนต่างปีติตื้นตันใจในบุญกุศลครั้งใหญ่ที่บังเกิดขึ้นครานี้ ซึ่งนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีการถวายเทียนพรรษาในบวรพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นการสานสัมพันธ์พระพุทธศาสนาระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ปังสุกูละจีวรานิ
ปังสุกุลจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ชาลีติ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
วัสสิกะปะทีปานิ
วัสสิกะปะทีปานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
เตมาสัง
เตมาสัง
มื้อนี้ อาตมามีความภาคภูมิใจ ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็น ชาวพุทธ ทั้งราชอาณาจักรไทย อันเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ให้มาบำเพ็ญบุญกุศลอุทิศกัลปนาผล บูชาคุณของ อาจารย์ใหญ่ดอกเตอร์มหาสรีกัสสสีโลซึ่งถึงแก่มรณภาพไปแล้ว งานครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพนับถือพระสงฆ์และครูบาอาจารย์แล้ว มันยังเป็นนิมิตหมาย ทางสายสัมพันธ์ในฐานะบ้านพี่เมืองนอก ลาวไทย ถึงแม้ว่า ในอดีตผ่านมานั้น จะมีความวิวาทบาดหมางกันแนวใด แนวใดก็แม่น บ่ปะบ่ถิ่มกัน
ภายหลังจากที่พระอาจารย์ใหญ่ ดอกเตอร์มหางร ดำรงบุญ กล่าวสัมโมทนียกถาจบลง ถ้อยคำของท่านได้สร้างศรัทธาปสาทะในใจ และเชื่อมสายสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องสองฝั่งประเทศให้แน่นแฟ้นมากขึ้นเป็นทัพทวี เชื่อได้ว่าภาพบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์นี้จะคงสถิตอยู่ในใจของพี่น้องชาวลาวและชาวไทยไปตราบนานเท่านาน จังหวัดศรีมราช ราชอาณาจักรกัมพูชา เมืองอันเป็นที่ตั้งของนครวัด หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ มรดกโลกแห่งดินแดนอุษาคเนย์ นักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างหลั่งไหลกันมาเยี่ยมชมนครโบราณ ซึ่งมีอายุนับพันปี การถวายมหาสังฆทานอันประเสริฐ ได้บังเกิดขึ้นณวัดราชโบ จังหวัดศรีมราช ในวันเสาร์ที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีคณะพระสังฆาธิการมาร่วมเป็นเนื้อนาบุญมากถึง ยี่สิบ วัด พระมหาวิมลธรรม กรรมการมหาเถรสภาแห่งกัมพูชา เจ้าอาวาสวัดราชโบ เป็นประธานสงฆ์ และในวันนี้ชาวบ้านพร้อมทั้งคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนวัดราชโบ ต่างมาร่วมงานอย่างคับคั่ง ภาพอันน่าปีติใจระหว่างพุทธศาสนิกชนทั้งสองดินแดน จึงได้บังเกิดขึ้นในนครแห่งอารยธรรมแห่งนี้
สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตังภะคะวันตัง ตังภะคะวันตัง สรณังคัจฉามิ
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า
สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาทอดผ้าป่าแล้วก็ถวายไทยธรรมค่ะที่วัดราชโบ จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชาค่ะ กับหมู่คณะของวัดพระธรรมกายค่ะ รู้สึกปลื้มใจมากเลยที่เราได้เชื่อมโยงและก็เชื่อมใจด้วยกิจกรรมงานของพระพุทธศาสนาค่ะ
วันนี้เราได้มาที่ประเทศกัมพูชา มาร่วมบุญถวายกองทุนแสงสว่างแด่พระภิกษุสงฆ์กว่า ยี่สิบ วัดนะคะ แล้วก็ได้ร่วมบุญในการสร้าง กุฏิสงฆ์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครวัด ซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งแรกของประเทศกัมพูชา ก็เลยปลื้มมากๆเลยค่ะ ปลื้มแบบ ยังยังไงอะปลื้มมากๆเลยอะค่ะที่ได้มีส่วนบุญในครั้งนี้อะค่ะ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นำโดยพระวิเทศธรรมาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และศรัทธาสาธุชน ต่างมาถึงณวัดโฝมิน นครโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนาม เพื่อประกอบพิธีถวายเทียนพรรษา พิธีในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาเถระทิกเทียนตึม รองประธานสมัชชาสงฆ์แห่งประเทศเวียดนาม เจ้าอาวาสวัดโฝมิน เป็นประธานสงฆ์ ร่วมด้วยคณะสงฆ์เถรวาทกว่า สามสิบแปด วัด เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ สัญญาณในพิธีกรรมได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อคณะเจ้าภาพร่วมใจกันนำเทียนพรรษาแห่รอบบุญพิธีสามรอบเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นกัลยาณมิตรวิชากรจิรพัฒนกุล กล่าวคำถวายเทียนพรรษาเป็นภาษาบาลีและภาษาไทย กัลยาณมิตรมาลิกาจิรพัฒนกุล กล่าวคำอธิษฐานจิต พิธีถวายเทียนพรรษาในสี่ประเทศ AEC ได้จบลงแล้วอย่างศักดิ์สิทธิ์สง่างาม มิเพียงบุญอันประเสริฐที่จะมีแด่ผู้ถวายทานอันดีแล้วเท่านั้น แต่ยังเป็นเหตุให้พุทธบริษัทสี่จากนานาประเทศได้สมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน และพร้อมใจกันก้าวเดินไปข้างหน้าตามพุทธวิถีของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างรู้ซึ้งและเข้าใจในเส้นทางสายธรรม